ข้ที่สองครับบทที่หกธรมมจักกัปะวัฒนสูตรเอวมเมสุตังเอกังสมัมายังภะคะวาภาลานสิยังวิหรารติสิปัตเนมิขทตถเยตาตาลัลโคภะคะวาปัญจวาขีเทโคอามันเตสีทเวเมเีขเวอันตาปาภาสิเตนณ นะเสวิตตภาโยจายังขะเมสุขะมาสุขังลิกานนุโยโหหิโนหัมโมปุจชนิโกอนาลิโยอนาธสันหิโตโยจายังอัตถะวิลามาภาณีโหโธทุกโขอนาลิโยอนาธ ทัสสันหิโตเอเตเตปิเขาเออุโภอันเตอนูปคามมาชิมาปฏิปทาตถาคาเตนาพิสัมกุธาจากุปัลนียานักัลนอุปัสมายาอภิญญาญาสัมโพธาญานิภาณาญาสังวาตติกตมาจสา พีคะเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะนิสัมพุทธาจอุปการณียานะคลณีอุปาสมายาปิณ ्याय सम् โพธายนิปานายังสังวทติอัยเมวะอริโยอาทังกโพมคโสยถีธังสัมมาทิฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายามोธัมมาสติ สัมมาสมาทิยังโคสาภีเขเวมาชิมาปฏิปทาตถาคเตนะพิสัมุทธาจาขุคลณนียานกลณนีอุปาสสมายาพิญญายสัมโพธายานิพานายาสังวาตติทางคปบนภีเขเวทุขังอริยศาสังชาติปิทุขาชลาปิทุขามรณะปิทุขังโสกปริวเทวทุขโทมนาสุปายาสาปิทุขา อาปีเอหิสัมปโยโคทุโคปีเอหิวิปโยโคทุโคยังปีชังนราปฏิตรมปิทุขังสุสังติเตนะปัญจปาทานขันอาทุขาิทางโคปนภิกทวเวทุขสมุทโยอริยสอาจังยะยังตัดตานหาโปโนภวิกานะันะนะทิลาคาสะ อาคตาตาตลาตาตลาพนินที่นิเสยธีทงกรมตันหาภาตันหาวิภาตันหาอีทางโคปันปีขเวทูคนิโลโทอาเลสาจังโยตาสายวตันหายะอเสสะวิลาคนิโลโทจาโคปตินิสาโคมุติอนาลโยอีทางโคปันปีขเวทูขนิโลทขามินนปฏิปัาอาเลสาจังอายเมวะ อริโยอาัากิโกมาโคเสยอทีทางสัมมาชิติสัมมาสังกปรสัมมาว่าจาสัมมากรรมมันโตสัมมาอาชีวสัมมาวายามุสัมมาสติสัมมาสตมาธิอิทังทุขังอริยสาจันดิเมศิขเวปุเพอนันโสุเตสุทัมเมสุจาคุงอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ต่งโขปัญชังถูกขังอรเียศาสังปริญญยตันจิตผลิญญาติเมพีขเวปูเพานุนุสุเทสุท่าเมสุจ่าขงุตปาที่านังอุตปาทีปัญญาุตปาที่วิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาที่ตัางโขปัญชางถูกขังอรเียศาสังปริญญยตันจิติเมพีขเวปูเพานุนุสุเทสุท่าเมสุจ่าขงอุตปา ทา่านังอุตปาทิปัญญาอุตตปาทิวิชาอุตตปาทิอาโลโคอุตตปาทิปิทางถูขัสมุทโยอริยศาสตร์จังจิเมปีขเวปุเพนนุสุเตสุทัมเมสุจักขุงอุตปาที่อนังอุตตปาทิปัญญาอุตตปาทิวิชาอุตตปาทิอาโลโคอุตตปาทิต่างโคปนิทังถูขัสมุทโยอริยศาสตร์จังปหาตาพันจิเมปีขเวปุเพนนุสุเตสุทัมเมสุจักขุงอุตปา พี่อานังอุตปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุตปาทิทางขอปณิธานทูขัมมุทโยอริยศาสตรจังปุทินันติเมธีขเวภูเภอนุนโสุเตสุทามเมสุจากขงอุตปาทิอานังอุตปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิทางทูขณิโล โทอาลีอสาจังดิเมปีคเวปุเพอนุนโนสุเตสุธรรมเมสุจ้าคุงอุทปาธิอานังอุตปาทิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุตปาธิตังโขปนิทังตูขันิโลโทอาลีอสาจังสาธิกาตัพันดิเมปีคเวปุเพอนุนโนสุเตสุธรรมเมสุจาคุงอุตปาธิอานังอุตปาธิปัญญาอุตปาธิวิชาอุตปาธิอาโลโกอุตปาธิตังโขปนิทางตูขันิโลโทอเลีอสาจัง สาธิกตันติเมธีขเวปุเพอน,นสุสุเตสุธรรมเมสุจาคมุตปาจียานังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิทางทูขันิโลทขา,ามิเีปฏิปทาญิศาสตจันติเมธีขเวปุเพอนุสุเตสุธรรมเมสุจาคุง อุตปาทิยานังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตังโคปณิทางทูขณิโรทขามินนปฏิปทาเยส้จางภาเวตาพันธเมพิขเวบุเพณโนุสุเตสุธรรมเมสุจักุงอุตปาทิยานังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตังโคปณิทาง ทธคานิโลทะคานิเนปฏิปทาเยสาจังภาวิตันติเนพีกขเวูุเพอนโนสุเฟสุทัมเนสุตาภูงอุตปาทิยานังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิยาวกีวันจะมีติ่ขเว อิเมสุจตุสุอเลียสาเจสุเอวันติปริวตังทวาทศากาลังยทาปูตังยงนานทัสนังนาสุสุทังอโหสิเนวตาวาหัางพิขขเวสเทวเกโลเ,สเกสัมมาแลเกสัพมมเกสาสัมณพัมลียาปชายาสเทวมนุสัยญนุตลังสัมมาสัมโพธงอภิสัมพุทโปาเจญยาสิงยโตจะโค เมพีคขเวเมสุจตูสุอรียสจเจสุเอวันติปริวัดตังทวาทศกาลังยะถาภูตังยานาทาสนังสุสุทางอโหสิอาถาหังพิกขเวสัเทวเกโลเกสัมมาแลเกสัพธรรมเกสัตสัมลัธรรมมริยาปชายาสัตเทวามนุสายอนุตลังสัมมาสัมโพธิอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงยานันจบปนเมีทาสนังอุทปาธิอกุปาเมวิมุติอเยมันต ติมาชาตินาถิธานิปุนาภวติอิธมโวจะภควาอัตมนาปัญจาวัคคียาปีขูภควตโตภาสิตังอภินันทวอิมาสเมิจนจะปนาวัยยักกาลนาสเมิงหันยักว่าเนยายาสามัมมโตโกนหัญญาสาวีละชางวิตามาลังธรรมาจากขงอุทปาที่อย่างกินจีสมุทยาทำมังสาผันตังนิโรธธรรมมันติภาวิตเตจภาควาธรรม จะักาวตาธรรมจ่าเกผูมมาเทวาสาธรรมนุสาเวสูงในตามพระขวตาพาลานสิยังอิสิปตเนมิขทาเยอนุตลังธรรมจากังบวติตังอาปฏิวัติยางสมเนนวาพามเนนวาเทเวนวามาเลนวาพามุนาวาเกนาจิวาโลกาสมินติผูมานังเทวานางศาธทางคุตวา จตุมมหาลาชิกาเทวาสาธมนุสสาวสุงจตุมมหาลาชิกานางเทวนางสาธทางสุตวาตาวติงสาเทวาสาธมนุสสาวสุงตาวติงสานางเทวนางสาธทางสุตวายามาเทวาสาธมนุสสาวสุงยามานางเทวานางสาธทางสุตวะ ตุสิตาเทวาสาธมน you, like ุสสาวีสูงตุสิตานางเทวานางสาธทางสุตวานิมานลตีเทวาสาธมนุสสาวสูงนิมานลตีนางเทวานางสาธทางสุตวาปิมนิมิตวาสวัตตีเทวาสาธมนุสสาวสูงนิมนิมิตวาสวัตตีนางเทวานางสาธทางสุตวาธัมมกายิกา เทวาสาธมนุสาวสุงเองตัมภคะวตาภาลานสียังอิสิปตะเนมิขัตาเยอนุตะลังธรรมาจากกังบวติตังอาปฏจุัติยังสมนเนนวาสามนเนนวาเทเวนาวามาเลนาวาพระม,มุนาวาเกณฑิววาโลกาสสมินติอิติหเตนะคะเนนะ เตนะมุหุเตนะยาวะรัมโมโรกาสาโทอาปุคาชิอายันจัตสาสา,าสีโลกธาตุสังกัมปิสัมประกัมปิสัมประเวทีอาปมาโนจจโอลาโลโอภาโสโลโกเกปุตปาตุระโหสิอติกัมเมวะเทะวานางังเทวานุภาวังอัตโภปะควา ဥဒဟာနံဥဒဟာနေစီအာနိယသေဝတ္တဟောကွန်ထံယောအနိယသေဝတ္တဟောကွန်ထံယောတိတိဌံအာယသမတောကွန်ထံယာသာအနိယာကွန်ထံယောတဝေဝနာမံအဟောစီတိ เอาไปบทที่7ถึง11ส่วนเรียนกัน3จบนะครับ อิติปิโสภควาระหังสัมมาสัมพุโทโธวิชาจรณาสัมปันโนสุขตรโตโลกวิททวนุตโลปุริสธรรมมาสาลิติสาธาเทวมนุษสานางพุโฑภควาติสวาขาโตภควตาธรรมโมสันติสิโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปะณิกโออก,โกปัจจตังเวทิตะโพวิอยูเหติสุปฏิปันโนภควาาโตสาวกาสังโค โอชุปฏิปันโนภควาโตสาวกาสังโฆยาญาปฏิปันโนภควาโตสาวกาสังโฆสามีติปฏิปันโนภควาโตสาวกสังโฆญาจีทางจัตตาลิปุริสาย,ยุฆา,า,า,านิอาจาปุริสปุคะลายภควาโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยป่าอุเนยโยทาคิเนยโยอันทะลีภะรนีโยอนุตตลงังปุญญาเขตังโลกัสสาติ จินดามเีปิยังมันตังยาสังธาสังโกนังอุปสังติเนหังมาตาปิตาวโอลหังปโพตันจะมหาราชาตะวังมังโกาสาทุโนทีป่างกาเลเทโวสุโสะเสธทิกินจิเทโวเยสาโก,กาปัชังทศมิ่งกินเนวาทัาตาปิยังกันตังสาลิกุตโตพวันตุเมสิตที่ลาพังชนาในเยมเีจนินดาปิยังจะทนังสาเพชนะโคหุชนาปิยังมะมะ สากาตวาพุทรัตนังโอสถังอุตมังเวลางอีตั้งเทวมนุษสานางพุทธเตเชนโสโินานาสันทุปาทวาสาเพทุขาวูปสสมณตุเตสากาตวารรมรลตนังโอสถังอุตมังเวลังปริลาหูปะสมนังธรรมเตชนัสโธินานาสันทุปาทวาสาเพพยาวูปสสมณตุเตสากาตวาสังขลตนังโอสถังอุตมังเวลัง อาหุนเนยังป้าหุนเนยังสังฆเตเชนโสจินานาสันตุปัตถวาสะาเพโลคาวูปสเมตุเตต่อไปเลือกที่สองครับอิติปิโสกะควาระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจานา,นาสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตะโลกุลิสธรรมมาสาลิสาธาเทวมเนสาหนังพุทธโธ พระขวาติสวาขาโตพระขาตาธรรมโมสันทีปิโกอากาลิโกอเอหิปาสิโกอโอวนายโกปาจัดตังเวธิตโกเวนอยู่เฮติคุปาติปันโนพระวาวโต สาวกสังโฆชุบปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีติปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติทางจัตตาลิปุลิสัยุขะเนียธะปุริสกุคะลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอ้าหุเนโยป้าหุเนโยท้าหุเนโยอัญชลีกันเลนโยอันุตัลังปุญญาเกิดตังโลกัสสาติ กินดามณีปิยังมันตังยสังถาสังโขนางอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอละหังปภะโตังจะมหาราชแต่ว่างวงโพสาทุโนทิปังกาเลเทวะทุโุปเสทิกินจิเทวเยสักโภปชังทัสมิกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสาลิปุโตภวันจุเมสิทิลาพังชนะนเยมณีกินดาปิยังจะทนังสาเพชนาภวุชนาปิยังมะมะ สากัตวาพุทธละตนางโอสถังอุตมมังวะลังหิจ้างเทวมนุษยสานังพุทธเตเทนสอธินานาสันทุปัตถวาสาเพทุขาหูปัสมเทุเตสากัตวาทมละตนางโอสถังอุตมมังวะลังปาลีลาหูปัสมนังธรรมเตเชนะสอธินานาสันทุปัตถวาสาเพทยาวูปัสมเณทุเตสากัตวาสังขละตนางโอสถังอุตมมังวะลังอาหูเนยังปารหูเนยัง สังคเตเจนะโสธินานาสันตุปาถวะสาเพโลคาวูปะเสเมตุเตต่อไปเรื่องที่นานส,ทปปส,าสา,า,ามครับอุจิปิโสพัควาอะรหังสัมมาสัมพุทโธวิชฌาจจรณาสัมปันโนสุขโตโลควิทอนุตโลปุลิสธรรมมาสาลิติสาาเทวมนุสานังปุโตพัควาติสวาคาโต ภคขวตาธรรมโมสานที่ติโกวากาลิโกเอหิปัสติโกโอปนณยโกปัจัตตังเวทิสโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวโตสาวกสังโฆทุปฏิปันโนภะคะวโตสาวกสังโฆยาโยปฏิปันโนภะคะวโตสาวกสังโฆสามีติปฏิปันโนภะคะวโตสาวกสังโฆจะิีช่องจัตตาริปุริสัยขานิอัตถุริสปุคลา เอสภาควาโตสาวกัสังขคอาหุเนยโยป้าหุเนยโยทาคิเนยโยอันเชลีกาเลนยยิโยอนุตะลังปุญญาเขตังโลกาสอา,าเป จินดามณีปิยังมันตังยะสังธาสังโพนังโุปัสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอะหังปะโกตังจมหาราชาตะวังมองโพสาทุโนทีปังกัเลเทโวสุโพเสธที่กินติเทโวเยสาโกปจชังคาสมิงกินเนวาตัตาปิยังกันตังสาลิปุโตภวันตุเมสิทธิลาพังชนาเนยมณีจินดาปียังจะตถนังสาเพชนาหูชนาปิยังมะมะสาการตาวาพุทะละนังโอสถานุตมังวะลังจังเทวมนุสา ปุตเตชนะโสตินานาสันตุปัตสวาสาเพทุขาวูปัสมณตุเตสากาตวาธรรมระตังโอสัทังอุตมมังวลังปริลาหูปัสมนังธรรมเตเชนะโสตินานาสันตุปัตสวาสาเพพยาวูปัสมณตุเตสากาตวาสังขละตังโอสถทังอุตมมังวลังอาหุเนยังปาหุเนยังสังเตเชนะโสตินานาสันตุปัตสวาสาเพโลข้าวูปัสมณตุเต ไปบทที่12ชสิสนช้นมันชรชยาสนากตาพุทธาเทตวามลังสวาหนังจตุสัจจาสพังละสังเยปิวิงสุนราสภาตันหังกลาทโยพุทธะทวีสตินายากาสัพเพปฏิติตาไมาหังมัทะเกเต,เตมุนิส,สลาสีเสปฏิติโตไมหังพุทโธธรรมโมทวิโรจเนสังโฆปฏิโน สังโคปฏิทิโตหมาหังอุเลสพัพพคุนากโลหัตทเยเมีอนุลุโทสาลิปุตโตจะทาขีเนก่อนทันโยปิธิภาคัตมิโมคลาโนจะว่าเมกเกทาขีเนสาวเนามายหังอาสูงอานาันทลาหุโลกัสสะโปจะมหานาโมอุภาสูงว่ามาโสตะเก เกศโตปิฏิภาคสมิงสุริยวบุพังกโลนิสินหงเสริสัมปันโนโสพิโตมุนิปุงขวรกุมาลกาสโพเทโลมหิตศีติตะวาตะโกโสมใหม่หาวัฒนีนิจังปฏิทาสิพุนากโลปุโนอังคุลิมาโลจะอุปะรีนันสศีวลีเทลาปัญจิเมชาตานาลาเตติละกาอมมะเสสาสีติมหาเทลาวิสิตา จินาสาวกกาเอเตสีติมหาเทลาชิตว,วันโตชินโอสาฉลันตาสีละเตเชนังขมังเคสุสันติตารละธนังกุลโตอาชิธาคินเนเมตสุตตกลงชะชาคังปาชโตอาสิวเมีอังคุลิม,มาและคางคันธโม,มลปะลิตันจะอาตานาติยาสุตตกลงอากาเสชาธนังอาสิเสสาปากาละสันติตาจินา นานาวลสังนิตาสาตาปากาละลังกตาวาตปิตายทสัญชาตาภาหิลาชาตุปัตถวาอาสสาวินียงยันตุอนันตาชินาเตศสาวะสโตเมสกิจเจนะสทธาสัมพุทธปัญเชลชินปัญชลมาชัมหิวิหารตังมะหิตาเลสทธาปาเลนตุมังสับเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวมันโตสุขุโตสุลโค ชินานุภาเวนะชิชปปิตุปัตถวธรรมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันดาลาัโยสัตธรรมานุภาวะปาลิโตจลามิชินปันะเลติต่อไปบทที่13บสามพาหุงม,มหากาพาหุงสหาสมาพินิมีตสาวุทานตางทีเมฆลังอุจจโคลและสเสนมาลังท่านา ที่ทำมาวิธีนาชิตตวามุ่งหนินโทษดานเตศสาขกวัตุเตชยามังขลาณิมาราติเลกามปิโยติลสาวกลาติงโขลมมนาลวกรมะคมัทาตยาขังขันตีสุทันเดวิธีนาชิตตวามุ่งหนิงโทษดานเตศสาขกวัตุเตชยามังขลาณินาลาติลิงขชวลังอาจิมาตะปูทั้งทาวาสิจักกรรมะเฉมีวัตุท่าลุนันตังเมตกมบุเสกวิธีนาชิตตวามุ่งหนิงโท ตั้งเตสสาปอดุเตชยมังขลานินุทีตะาคมติหาถัุธาลุนันตังทวันติโยนบรทมาวันตังอีทีสังขมโนตวามุิโทตั้เตสสาบุเตชยมังขยลานิกาตวานกากาธมุตลังอีวะขับิีาจินจาย่าถูทวจนังชนะกายมาเชสันเตนัสมวิินาชิตวามุนอินโทตั้เตสสาปอดุเตชยมังขลานิาจัง วิหายามติสาจักกวาทะเกตุงวาทาปิโลปิตมะนังอธิอันทัพูตังปัญญาปฏิปชลิโตชิตาวามุหนินโทตันเตชะสาปอตเจชยมังคลานินั่นโทพนันทัพูชคางวิพุทธามหีเทิงปูเตนเทและพูชเขนะธรรมะปยันโตอิทูประเทศสวิทินาชิตาวามุหนินโทตันเจชะสาปเตเจชยมังขลานิทูคาหะทีทิพุชเค นสุธาทาหาถางพัมมาวิสุทิจุตมีทิะกาพิธานางยานาคเทนวิทินาชิตวามุนินโธตันเตสสาวัจุเตเชยมังคะลานิเตาปิปูเชยมังคะลาอัตคาทายโยวาจโนทิณทินีสรรเตมตันทีิตวานิเนกาวิทินิจุปาทวานิโมขังสุขางอธิขเมรยนะโรสะปานโยมหากาลุนิโคนาโถอิตาเดสาปะปานินางปูเหตตวาปาลมี สาพ่ปโตสัมโพธดิมูตัมเอาเมเตน,นะสาจัวาเชนะโหตุเตหชัชัยมังขลังชยันโตโพที่อามูเลสาวกยานังนั้นที่วัฒโนเอวังตะวังวิชโยโหริชยาสุชยมังคะเลอัปราชิจตปัญลังเกสีเสภวิโปคะเลพิเ,เกสกสาพพระภูธา,างังอาคมาป่าโตโวมโมทิสุนาขัดตังสมังขลัง สุปาพาตังสุโหติตังสุขโนสุโมหุโตจะสุยิทังผังมะจายูสุปทาขีนางกยายกัมมังวาจากรรม,มังปทาขีนังปทาขีนังมนโนกรรม,มังบะเีเตเตปทาคีนาปทาสีนานิกนตาวานะละพันตัดเทปทาคีเน พวตุสาพมังขลังรลักขันตุสาพะเทวตาสาพพุทธานุภาเวนัสธาโสทีพระวันตุเตพระุสาพมังขลังรลักขันตุสาพะเฏวตาสาพธรรมานุภาเวนัสธาโสทีพระวันตุเตพระวจุสาวะพมังขลังรลักขันตุสาพะเทวตาสาพสังฏานุภาเวนัสธาโวทีพระวันตุเตต่อไปบทที่สิบสี่ ปฏิทานะคาถา,ายาเทวตาสันติวิหาราวาสิเีทูเอขะเลโพทิขะเลตะหิงแตะหิงตาธรรมธานเนนพวันเตปูชิตาสโสทิกกลนเตท,ทวิหารามันตะเลเตลาจะมาชานาวกาจะพิขาโวสาลานิกาทานาปติอุปาสกาขามาจะเทสานิขามาจะอิสลา สัปปานะปูตาสุติตาพระวันตุเตชาลาภูชาเยปิจันทะสัมภาวาสังเสตชาตาอัทโวปปาตุกานิยานิกรงธรรมวะังปฏิจเตสาเภปิทูคาสกลโโตุสังขยังท้าจุติลังตั้งธรรมโมธรรมมาธราจัปุคลาสังโฆโหตุสมาโควาอัทายาจา,ายาจามเหราคาตุ สามธรรมโมสาวเพปิธรรมจาริโนอุทิงสัมป่าป็นเนียมาธรรมเนอยริยาปเวทิเตประสันนาโหนตูสาเพปิปานิโนพุทธสาสเนสัมมาทาลังปเวชันโตกาเลเทโวปวัสตุุทิภาวายาสาวตานางสมิทางเนตุเมทะเนนาตาปิตาจาตาลชังนิจังลาขันติปุตตะัง เอวังธรรมเมนะราชาโนปะชังลักขันตุสาพะทาต่อไปบทที่สิบห้าเทวตาปุยโยชนะคาถาทูขาปาตาจะนีทูขาพยาปาตาจะนีพยาโสกาปาตาจะนีโสกาโหนตุสาเพปิปา,านินโนเอตาวตาจะอามเหหิสัมปะทางปุญณสามปะทางจะเพเทว,วานุโมทันตุ สัพพสัมปติสีติยาทานังท้ทานตุสัตถ์้ายะสีลังหลักขันตุสพัพพะธาทาวนาพิระตาโหนตุขัดฉันตุเทวตาคตาจัเพพุทาพลปัตตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนลักขังพันธาอิสาภาโซต่อไป บทที่16สุมงังคลาคาถาโหตุสาพังสุมังคลังราคันตุสาพเทวตาสาพปุธานุภาเวนะโสถีโหนตุนิลันตะลังโหตุสาพังสุมังคลังราคันตุสาพเทวตาสาพธรรมมาลูกพาเวนะโสถีโหนตุนิลันตลังโหตุสาพังสุมังคลังราคันตุสาพเทวตาสาพสังขานุภาเวนะโสถีโหนตุนิลันตะลัง ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปรลิตและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าให้ผลจากทุกภัยทั้งปวงเจริญนทั้งทางโลกและท,งทางธรรมขอถวายเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์ลและธรรมะเหล่านี้ รดเมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอํานวยพอนให้แก่วัตถุมงคลพักปิดตายอดเสถษฐีเยียนยอดเสรษฐรเรียนไหวครู68ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งพวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปลี่ยนด้วยอนุภาพแห่งภาพปริจจงสําเร็จศักดิ์สิทธุประการเทินุ